สวัสดีครับฟูจิครับโรคปอดอักเสบไม่ได้มาจากไวรัส และไม่ได้มาจากเชื้อโรคอย่างเดียวนะครับแต่มันมาจากอวัยวะส่วนหนึ่งซึ่งอ่อนแอลง คนส่วนใหญ่ไม่รู้กัน ผมถึงจะต้องเอาคลิปนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุ มันไม่ได้เกี่ยวกับเพศวัย และคนชราหรือคนหนุ่มก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วย แล้วคุณจะรู้วิธีการบริหารอวัยวะส่วนนี้แค่วันละ 10 วิคุณจะสามารถป้องกันตรงนี้ได้ทำให้คนไม่เสียชีวิตจากการเป็นโรคปอดอักเสบถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากแชร์ด้วยครับพร้อมไหมครับไปดูกันเลยครับเตรียมอ้าปากสองซ้ำ ได้มา 10.6 กิโล มาดูภาพกันครับ เริ่มกินแล้วนะครับ เข้าไปที่ไหนครับ ไม่ได้เข้าไปในหลอดอาหาร แต่เข้าไปในหลอดลม เป็นอย่างเงี้ยมันเข้าไปในปอดอะทำให้ไวรัสเกิดขึ้น เชื้อโรคแพร่กระจายแพร่หลายทำให้ไอ แล้วก็เป็นโรคปอดอักเสบหนักร้ายแรงโรคปอดบวมนี้ไม่ได้มาจากไวรัสหรือโรคอย่างเดียว แต่มาจากเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งสำคัญครับ ซึ่งเราไม่รู้กันครับนี่คือปากของคนนะครับ เวลาเรากินอาหารนะครับ ก็จะเริ่มกินจากนี้ไปเข้าไปตรงนี้ แล้วไปที่หลอดอาหารใช่ไหมฮะตรงนี้คือหลอดอาหาร แต่จะมีบางคนนะฮะที่กินเข้าไปกินเข้าไปนะครับ แล้วพลาดลงไปตรงนี้ครับ ตรงไปทางหลอดลม พอลงไปที่หลอดลมก็เข้าไปที่ปอด นี่คือปอด อาหารตกไปที่ปอด หรือสิ่งแปลกปลอมตกไปที่ปอด จะเกิดโรคปอดอักเสบครับ ผู้เชี่ยวชาญที่มหาวิทยาลัยโตเกียว Medical and Dental University เป็นคุณหมอฟันนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการกลืนด้วย และเราก็มาเจอคุณหมอโทฮาระฮารุกะ แต่ท่านวิจัยและรักษาเรื่องการกลืน รู้ไหมครับว่าความสามารถในการกลืน อายุมากขึ้นเรื่อยๆ ความสามารถจะลดลง มาดูภาพกันครับ เริ่มกินแล้วนะครับ เข้าไปที่ไหนครับ เข้าไปที่ไหน ไม่ได้เข้าไปในหลอดอาหาร แต่เข้าไปในหลอดลม เป็นอย่างเงี้ยมันเข้าไปในปอดอะทำให้ไวรัสเกิดขึ้น เชื้อโรคแพร่กระจายแพร่หลายทำให้ป่วยหนักเลยทำให้ไอก็มีไข้ขึ้น แล้วก็เป็นโรคปอดอักเสบหนักร้ายแรง และข้อมูลก็บอกมาว่านะครับ คนจะเสียชีวิตจากการกลืนผิดเข้าไปในปอดตายถึงปีละ 35,000 คน ป่วยเป็นแสนแต่ตายปีละ 35,000 คนนะฮะและจะบอกด้วยครับว่าความแข็งแรงหรือคนแก่หรือคนหนุ่มไม่เกี่ยวด้วยนะครับ บางคนคนหนุ่มก็สามารถเป็นได้ครับโรคเพื่อนๆ เกิดมาเคยเห็นเครื่องนี้ไหมครับ นี่คือเครื่องตรวจความสามารถในการกลืนครับมาดูครับ เตรียมอ้าปากสองซ้ำได้มา 10.6 กิโล แล้วในกรณีเป็นสุภาพสตรีจะมีกี่กิโลล่ะครับ เต็มที่ เธอได้มา 3.6 กิโล เยอะหรือน้อยเนี่ย ก็เลยขอมาวัดความสามารถในการอ้าปากของผู้คนแต่ละคนแต่ละอายุให้ทุกคนร่วมมือกัน 195 คน ปรากฏว่า 195 คน ความสามารถในการอ้าปากน้อยมีอยู่ 13 คน และเราก็จะเห็นอีกครับว่าในวัยอายุ 40 จะเป็น 1 คน วัย 50 เป็น 2 คน วัย 60 เป็น 5 คน วัย 70 เป็น 3 คน วัย 80 เป็น 2 คน ก็คือ 15 คนจะเป็น 1 คน เห็นไหมครับไม่เกี่ยวกับอายุแล้วคราวนี้มีคำถามต่อครับว่าคนที่มีพลังในการอ้าปากกี่กิโล ถึงเรียกว่าพลังในการอ้าปากมันน้อยลงครับคำตอบคือผู้ชายต้องมากกว่า 5 กิโลผู้หญิงต้องมากกว่า 4 กิโลถ้าน้อยกว่านั้นคือมีความสามารถไม่พอครับแล้วมันหมายถึงอะไรและตรงสีแดงนี้เขาเรียกว่าเซกุสึโจคิงแปลเป็นไทยก็คือกล้ามเนื้อของกล้ามเนื้อลิ้นนั่นเองครับตัวนี้เวลาอ้าปากเนี่ยเป็นตัวที่จะดึงให้หลอดลมปิดครับเวลาอ้าปากนะครับกล้ามเนื้อลิ้นเนี่ยนะก็จะดึงให้ปิดหลอดลมและอาหารก็จะเข้าไปในท่ออาหารทำให้หลอดลมปิดและอาหารไม่ตกเข้าไปครับเวลาปิดจะทำให้หลอดลมเปิดและหลอดอาหารปิดเพราะธรรมดาแล้วถ้าเราอ้าปากปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็จะดึงให้หลอดลมปิดแล้วหลอดอาหารเปิดอาหารจึงลงได้ง่ายครับเป็นอย่างนี้ครับ อาหารก็จะเข้าไปตกเข้าไปตกเข้าไปในหลอดอาหารครับแล้วก็จะตกเข้าไปในกระเพาะคำตอบก็คือการฝึกการอ้าปากและถ้าเราอ้าปากนานๆมันก็จะเมื่อยปากใช่ไหมครับแต่การอ้าปากแบบไหนล่ะต้องอ้านานขนาดไหนหรือต้องทำยังไงครับท่านก็บอกว่านะครับการอ้าปากอย่างเต็มที่จะทำให้กล้ามเนื้อไปได้ดีครับคุณหมอบอกว่าจะต้องอ้าปากค้างไว้อย่างเต็มที่10 วินาทีพร้อมไหมครับอ้าปากอย่างเต็มที่1 2 3 สตาร์ท1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถามมีอยู่ว่าจะต้องฝึกอีกนานเท่าไหร่จึงจะเก่งมีความสามารถในการกลืนไม่เกิดปัญหาโรคปอดอักเสบอีกนะครับก็คือถ้าเป็นไม่ได้อยากให้ฝึก 1 เดือนนะตรงนี้เขียนว่า 1 เดือนแต่เริ่มฝึกประมาณ 2 อาทิตย์ก็มีความสามารถในการกลืนเก่งขึ้นแล้วครับขอให้เพื่อนๆสู้ๆนะครับต้องขอบคุณคุณหมอครับซึ่งใช้เวลาหลายสิบปีในการคิดค้นในการวิจัยในการดูผลทดลองแล้วก็สร้างภาพการ์ตูนที่น่ารักให้กับพวกเราได้รู้กันบทเรียนในวันนี้ท่านอาจารย์ก็บอกว่านะครับกว่าจะคิดค้นตรงนี้มาได้ครับตอนที่ท่านเป็นนักวิจัยในตอนอายุน้อยๆอยู่ได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับหัวหน้าฟังหัวหน้าบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกอย่ามาทำเลยท่านก็เลยหยุดการวิจัยพอตอนนี้ท่านอายุเริ่ม50แล้วนะท่านก็เลยคิดว่าต้องมาวิจัยต่อก็เลยมาทำตรงนี้สำเร็จครับก็คือไม่ว่าจะมีใครมาปฏิเสธถ้าเราคิดว่ามันจะต้องเป็นประโยชน์ต่อคนนะครับขอให้ทำต่อไปครับเป็นกำลังใจให้นะครับนี่คือเหตุผลหนึ่งซึ่งทำให้คนญี่ปุ่นอายุยืนเพราะเขารู้ข้อมูลตรงนี้ครับ
ผมจะให้ของขวัญเพื่อนๆสำหรับคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนของผมในแอดฟูจิฟูจิสกิจะให้อะไรครับ 1 คุณมี DNA แบบไหน สามารถย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลได้ดี หรือสามารถย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลได้ไม่ดี คุณมี DNA แบบไหน สามารถเข้าไปดูวิธีการได้นะครับนะอีกอันหนึ่งก็คือของว่างที่กินแล้วลดมะเร็งนี่ผลวิจัยก็มีครับและอีกอันคือจังหวะการกินข้าวกินแบบไหนมีผลต่อการเป็นมะเร็ง แล้วก็อีกอันนึงคือเคล็ดลับอายุยืน 10 ปีเพื่อนเข้ามาเป็นเพื่อนของผมได้นะ @FUJIFUJISAKI โอเคถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์นะครับแล้วก็กดดาวกดไลค์เยอะๆเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนไทยหลายคนเลยครับโอเคแล้วเจอกันครับเพื่อนๆ